ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank ได้ทำพิธีเปิดสำนักงานผู้แทนแห่งที่ 4 ในนครโฮจิมินห์ และทำพิธีลงนามในสัญญาสนับสนุนทางการเงิน กับธนาคารเพื่อการลงทุนและพัฒนาแห่งประเทศเวียดนามหรือ BIDV จำนวน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
Today, Exim Thailand's Ho Chi Minh City Representative Office in the Socialist Republic of Vietnam has been ready to officially open to service with a mandate to expand and integrate cooperation and collaboration with overseas public and private sectors under the Team Thailand.
3, 2, 1.
เพื่อให้ BIDV ซึ่งเป็นธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดและใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเวียดนาม ปัจจุบันมีสาขาราว 190 แห่ง นำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน สนับสนุนการส่งออกสินค้าจากไทยไปเวียดนาม รวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างโอกาส ขยายการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับเวียดนาม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการของทั้งสองประเทศโดยนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีบุคคลสำคัญเข้าร่วมงานได้แก่ นายนิกรเดชพลางกูล เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย นางสาววีรกามุทิตาภรณ์ กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ ดร.พสุ โลหารชุน ประธานกรรมการ EXIM Bank และดร.รักษ์วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการ EXIM Bank เข้าร่วมในพิธีเปิดพร้อมด้วยกรรมการธนาคารผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของไทยและเวียดนาม ผู้ประกอบการและสื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ไซง่อน นครโฮจิมินห์ ทั้งนี้นายพสุ โลหารชุน ประธานกรรมการ EXIM Bank ได้กล่าวถึงความสำคัญของการเปิดสำนักงานผู้แทนที่นครโฮจิมินห์ในครั้งนี้
ก็ทาง EXIM ก็มีนโยบายนะครับที่จะ เพิ่มเติมเรื่องของการลงทุนไปในต่างประเทศโดยเฉพาะเวียดนามก็เป็นประเทศเป้าหมายที่สำคัญจริงๆก็มีมาลงมากพอสมควรเนี่ยที่สำคัญอีกอันหนึ่งใน4ประเทศเนี่ยเราก็มีพี่ใหญ่ๆที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของไทยลงในทั้ง4ประเทศนี้ครับแล้วก็พร้อมที่จะ เรียกว่าช่วยนะครับ SME ต่างๆ ช่วยสนับสนุนช่วยเรื่องข้อมูลต่างๆ ที่จะนำพวก SME เนี่ยมาในสี่ประเทศด้วยความเข้มแข็งแล้วก็ไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ดร.รักษ์ วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการ EXIM Bank ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคาดหวังในการเปิดสำนักงานผู้แทนที่โฮจิมินห์ในครั้งนี้
เนี่ยจากเดิมที่เคยเป็นคู่แข่งกัน วันนี้เราเป็นคู่ชีวิต เราเปลี่ยนเวียดนามที่เคยเป็นคู่แข่งให้กลายมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นคู่ค้า เพราะว่าในทุกๆโปรเจกต์ที่เรากำลังจะเดินไปดูกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือการทำ joint venture ระหว่างไทยกับเวียดนาม ผมวัดผลว่าคุณช่วยคนได้อีกเท่าไหร่ นั่นคือ KPI ตัวใหม่ที่ Exim แล้วก็พันธมิตรของ Exim จะทำร่วมกัน
ปัจจุบัน EXIM Bank เปิดสำนักงานผู้แทนครบ 4 แห่งใน CLMV สะท้อนถึงความสำคัญที่รัฐบาลไทยให้กับประเทศเพื่อนบ้าน และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เพื่อจับมือก้าวผ่านความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงของโลก และสร้างโอกาสใหม่ เพื่อวางรากฐานการพัฒนาอย่างยั่งยืนในภูมิภาคไปด้วยกัน พร้อมกันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยคณะกรรมการ EXIM Bank และคณะสื่อมวลชน ได้ไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้าของ EXIM Bank อาทิ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ TTQN ณ เมืองบินเหมียน จังหวัดกวางหงาย โดยมีนายวรุษ ธรรมาวรานุคุป ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TTQN ให้การต้อนรับ พร้อมกล่าวถึงการทำโครงการโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ณ เมืองกวางหงายว่า
โครงการนี้ถือเป็นโครงการแรกของบริษัทเสริมสร้างนะครับที่เข้ามาลงทุนในประเทศเวียดนาม โครงการนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะเราอยู่ตรงโซนด้านล่างหลังคาสีแดง ตรงนี้เรียกว่าโซน B มีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ 18 เมกะวัตต์ นะครับโซน A มีกำลังการผลิตติดตั้งที่ 31 เมกะวัตต์นะครับรวมแล้วก็ประมาณ 49 นะครับ 49 เมกะวัตต์
และได้กล่าวถึงการสนับสนุนจาก EXIM Bank ในครั้งนี้ว่า
จริงๆแล้วเราก็มีได้รับการสนับสนุนจากทาง Exim นะครับก็ลงทุนใน solar rooftop ที่ประเทศอินโดนีเซีย จริงๆแล้วโครงการนี้ก็คิดว่าคงคืนทุนได้ในไม่เกิน 4-5 ปี ครับ
หลังจากนั้น คณะได้เดินทางไปยังห้างค้าส่งและค้าปลีก MM Mega Market ซึ่งเป็นห้างค้าส่งรายเดียวในเวียดนามที่มีสินค้าหลากหลาย และนำนโยบายสีเขียวเข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจ โดยความรับผิดชอบต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีนายยศเวช ศรีสุติวงศ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบริหาร บริษัท MM Mega Market เวียดนามจำกัดให้การต้อนรับ และยังได้มีโอกาสไปชมสถานที่สำคัญต่างๆ อาทิ อุโมงค์กูจี ซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาทางประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามเวียดนาม
Làm nay 24 năm rồi. Ở đây trực thuộc Bộ Tư lệnh nhân viên thôi, nhưng trực thuộc quân đội.
หมู่บ้านกำทานเพื่อล่องเรือกระด้งอันเลื่องชื่อที่ชาวเวียดนามคิดค้นขึ้นเองจากการสานไม้ไผ่เพื่อเลี่ยงการเก็บภาษีเรือของฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม เมืองเก่าฮอยอัน เมืองแห่งมรดกโลก และการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเวียดนาม จีนและญี่ปุ่น รวมถึงร่องรอยความเจริญในอดีตแห่งอาณาจักรจามปา และยังได้มีโอกาสไปสักการะศาลเจ้าจีน เทพเจ้ากวนอู และเจ้าแม่ทับทิม EXIM Bank สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ที่ทำหน้าที่มากกว่าธนาคาร พัฒนาเครื่องมือใหม่ๆ ในการสนับสนุนภาคธุรกิจอย่างครบวงจร เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้ธุรกิจเติบโตไปด้วยกันกับสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และธุรกิจที่มุ่งให้เกิดผลตอบแทนทางการเงิน และควบคู่กับผลตอบแทนด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมทั้งในและต่างประเทศ
อีกหนึ่งกลุ่มที่พูดถึงไม่ได้ก็คือพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เราจะกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ในมุมของไซส์แต่เรายิ่งใหญ่ในมุมของพันธกิจกราบขอบพระคุณทุกคนครับที่ให้เกียรติครับ